มันใช่ที่เล่นไหมที่นี่เนี่ย มันอันตรายนะไอ้หนุ่ม เข้ามาคนเดียวด้วยเนี่ย ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ เอ็งไม่รู้เหรอที่นี่เนี่ยมันอันตรายอ่ะ เอ็งรู้จักกลุ่มหมอผีพวกไอ้ผลไอ้ผามันไหม
สวัสดีครับผมฟลุ๊คjungle2นะครับโอเคทุกคนวันนี้ผมก็ได้เข้าป่ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้ผมก็จะกลับไปดูที่เดิมนะครับ ที่ที่ผมไปเมื่อวานนะทุกคน ก็เมื่อวานนะครับ ผมได้ไปเจอกับไอ้ผานะทุกคนก็คือ ผมไปเจอไอ้ผามันรอลูกน้องของมันนะครับ รอหัวมาให้นะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นหัวของชายพม่านะครับ ทุกคน ก็คือผมได้ยินไอ้ผาบอกมาว่า ถ้ามันได้อีกสองหัวนะครับ ทุกคนก็คือมันจะเป็นอมตะนะ ก็ผมว่านี่มันจะแย่กันเลยนะถ้ามันเป็นอมตะนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้ไปครบยังนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะกลับมาดูที่เดิมนะครับ นี่ผมก็มาคนเดียวนะครับ ทุกคนก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ยังไม่ถึงจุดที่ผมจะไปเลยนะครับ ก็ผมก็ได้มาเปิดคลิปดักรอไว้นะทุกคน เพราะว่าถ้าผมไปเปิดใกล้ๆจุดที่ผมเจอเมื่อวานนะครับ มันอาจจะรอผมอยู่ก็ได้นะทุกคน โอเคครับทุกคน เราไปรอชมกันนะว่า ผมจะเจอไอ้ผาเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ทุกคน ก็ถ้าเจอมันนี้ผมก็จะรอดูนะ ก็จะดูนะครับว่า มันนี้ได้กี่หัวแล้วนะทุกคน ถ้ามันได้ครบขึ้นมาก็ ผมก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ คงต้องหาอาจารย์มาช่วยนะทุกคนครับทุกคนเราไปรับชมคลิป เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็เราดูนะครับว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ถึงจุดที่ผมจะไปเลยนะทุกคน คือตอนนี้ผมอยู่โซนล่างนะครับ ต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ทุกคนที่ผมไปเจอกับไอ้ผากับลูกน้องมันเมื่อวานนะครับ ก็ผมได้ไปบอกกับเพื่อนๆผมทุกคนแล้วนะทุกคน ก็คือผมไปบอกเพื่อนๆผมหมดแล้วนะครับ ว่าไอ้ผาเนี่ยมันต้องการอีกแค่สองหัวนะครับ ทุกคน ผมก็บอกเพื่อนผมแล้วนะ ถ้ามันได้อีกสองหัวคือ มันอาจจะเป็นอมตะได้นะครับ เพื่อนผมก็น่าจะรู้ข่าวกันหมดแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมก็บอกเกือบทุกคนแล้วนะที่ผมรู้จักนะครับ ทุกคน ครับทุกคนเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ยังไม่เจออะไรผิดปกติเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนดูก็ดูเส้นทางเอานะครับ ว่ารกมากเลยนะครับ แค่ตอนนี้นะครับทุกคน แค่ผมว่าลูกน้องไอ้ผาก็โหดแล้วนะครับ เจอลูกพี่มันเป็นอมตะขึ้นมานี่ ผมว่านี่ เหนื่อยพวกลุงชัยแน่เลยนะทุกคน ตอนนี้ <coughs> ไอ้ผานะทุกคน ผมว่านะครับ มันก็น่ากำลังจะตามหาชาวบ้านอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมคาดว่ามันไม่น่าจะเอาแค่สองหัวนะครับทุกคน เป็นร่องรอยเหมือนมีคนมาพักเลยนะทุกคน นี่ก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคน ยังไม่ถึงจุดที่ผมถ่ายเมื่อวานเลยนะ ถ้าผมเจอไอ้ผากับลูกน้องมันข้างในนี้นี่ผมจะทำยังไงดีนะ รกจัดเลยนะทุกคน ผมน่าจะเดินมาโซนผิดนะครับ โห รกจัดเลย ผมไปต่อไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผม ตัดไปตอนข้างบนเลยนะครับ ก็คือมันรกจัดเลยนะผมเดินไปไม่ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมไปตัดช่วงที่ผมขึ้นไปถึงข้างบนแล้วดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันข้างบนเลยครับ ก็ ตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็ได้ เดินทาง ขึ้นมาถึง ข้างบนแล้วนะครับ จุดที่ผม เดินสำรวจเมื่อวานนะทุกคน โหกว่าจะผ่าน จุด ข้างล่างมาได้นะทุกคน เหนื่อยจัดเลยนะครับก็คือ ทางนี่รกจัดเลยนะผมต้องหาทางออกกว่าจะ มาถึงจุดนี้ได้นี่ เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับทุกคน ก็ระหว่างที่ผมเดินมานะทุกคน แต่รอบนี้นะ แปลกจัดเลยนะทุกคน ผมได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยนะทุกคน รอบนี้แปลกมากเลยนะทุกคน ปกติผมจะได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้ชายนะครับ แต่วันนี้ตอนผมเดินขึ้นมานะทุกคน ผมได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าแกคุย แกพูดอะไรนะทุกคน แต่ว่าเสียงนี้ พอจะฟังรู้นะครับว่าไม่ใช่ผู้ชายนะครับทุกคน แล้วผมอยู่ในป่าคนเดียวเลยนะครับตอนนี้ คนก็ดูนะ เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ผมก็อยากจะเจอกับมันมากเลยนะทุกคน ผมไม่ได้อยากจะเจอแบบ สู้กับมันนะทุกคนหมายถึงว่าผมอยากจะเจอมันนะ ผมอยากจะถ่ายมันนะครับว่า อยากจะรู้นะครับว่ามันได้ หัวของชาวบ้านเนี่ยครบตามจำนวนที่มันต้องการหรือยังนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีใครเห็นนี่ แล้วไปรู้ว่าตอนที่มันได้ครบแล้วนะครับ บอกเลยนะตอนนั้นน่าจะแย่ <coughs> ก็ เดี๋ยวลงข้างล่างนี้ไปนะทุกคนแล้วเดินไปอีกแค่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็จะถึงจุดที่ผมเจอกับไอ้ผาแล้วนะครับ เฮ้ย ทุกคน เหมือนผมจะเจอกับใครไม่รู้นะครับ แต่ดูเหมือนว่า จะ ใครวะทุกคน
เฮ้ย เอ็งเป็นใครเนี่ยฮะ มาทำอะไรในถิ่นของข้าเนี่ยฮะ
อ๋อ ผมก็มาเดิน ถ่ายต้นไม้เล่นๆครับ
มันใช่ที่เล่นไหมที่นี่เนี่ย มันอันตรายนะไอ้หนุ่ม เข้ามาคนเดียวด้วยเนี่ย ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ เอ็งไม่รู้เหรอที่นี่เนี่ยมันอันตรายอ่ะ เอ็งรู้จักกลุ่ม หมอผีพวกไอ้โผนไอ้ผามันไหม
อ๋อ
ฮะ
ถ้าเป็นพวกไอ้โผนไอ้ผาผมพอจะรู้จักอยู่ครับ
นั่นแหละ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันน่ากลัว ถ้ามันเจอเอ็งเนี่ยมันไม่ปล่อยไว้แน่ ขนาดข้าเนี่ยยังตามล่ามันแทบแย่เนี่ย
เอ้า
เพราะมันไล่ทำร้ายคนไปทั่ว แต่มันก็หนีข้ารอดทุกครั้ง
เอ้าท่าน ตามล่าพวกมันอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วท่านเป็นใครอะครับ
ข้าชื่อว่ามูเซอร์
เฮ้ย มูเซอร์
ใช่แล้วแต่เอ็งรู้จักก็ ข้าเนี่ย เคยเผชิญหน้ากับไอ้กอลัมมันมา ข้าก็เล่นงานมันปางตายไปแล้ว โดยการตัดหัวมันมา ตอนนี้ข้าก็ได้จองจำหัวมันไว้ในถ้ำแล้ว แล้วเหลืออีกคนหนึ่งไอ้ผามัน ข้ากำลังตามล่ามันเลย
แล้วตอนนี้ ท่านพอจะรู้ไหมว่ามันอยู่ไหนอะท่าน
ไอ้ผาน่ะเหรอ
ครับ
ข้าไม่รู้หรอกข้าก็หามันอยู่เนี่ยแหละ หาจนทั่วป่าแล้ว ไม่รู้ว่ามันมีวิชาพรางตาข้าหรือเปล่า ไอ้หนุ่มนี่เองเนี่ยวาสนาดีนะ ดูจากสีหน้าราศีของเองเนี่ย มีคนคุ้มครองอยู่นะ เอ็งมีของดีอะไรติดตัวหรือเปล่าเข้าป่าแบบนี้
อ๋อผมมีมีดอยู่เล่มหนึ่งครับ
ข้าขอดูจะได้ไหม
ได้ครับท่านแป๊บนึงนะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นมีด ที่ท่านอาจารย์ผมให้มาครับ
ข้าขอดูหน่อย นี่มันไม้มงคลนี่นะ ของดีเลยล่ะ แต่ว่าเหมือนราศีมันจะตกนะเนี่ย เอางี้ แล้วข้าเนี่ยจะ ลงคาถาอาคมให้มีดเองเพิ่มจะได้มีฤทธิ์เดชมากขึ้น เองจะให้ข้าเอาไว้ไหม
ได้ครับท่านผมว่าผมก็จะไปหาท่านอาจารย์ผมพอดีนะครับก็ผมจะให้เขา ปลุกเสกกับผมใหม่พอดีเลยครับท่าน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเองเนี่ยเอาไว้กับข้ามีดเล่มนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เองค่อยมาเอาแต่ตอนนี้ข้าก็มีของดีให้เจ้าก่อน เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว อิทธิฤทธิ์เนี่ยไม่แพ้กับมีดเล่มนี้ของเองเลย นี่ สร้อยลูกประคำ ที่อาจารย์ของข้าเนี่ยให้มาเหมือนกัน แต่อาจารย์ข้าเนี่ยได้ตายไปแล้วข้าเนี่ยก็ได้ สืบทอดมาหมด เองก็เอาไว้ติดตัวแล้วกันนะไอ้หนุ่ม เพื่อป้องกันตัว ลูกประคำไม้อันนี้ ทำมาจากไม้มะค่า ที่ลงคาถาอาคมไว้มากมาย เองถ้าเองไม่อยากคล้องคอเองก็คล้องมือเองได้ นี่ ใช้ต่อยเนี่ยพุทธคุณดีนักแล เอาหัวเองมา ใส่ไว้ติดตัวตลอดนะ ห้ามถอดเด็ดขาดเวลาเข้าป่า เพราะมันจะช่วยเจ้าได้หลายอย่าง
ผมครับ ก็ผมเมื่อวานนะท่าน คือผมจะเล่าให้ท่านฟังนะครับ
ได้ครับ
เมื่อวานผมไป เจอกับไอ้ผามาท่าน
ไอ้ผา
ใช่ครับ
มันทำอะไรเอง
เมื่อวานผมไปเจอมันกับลูกน้องมันนะท่านลูกน้องมันเอาหัวมาให้ ก็ผมได้ยินมันบอกว่า ลูกน้องมันบอกไอ้ผาบอกว่าถ้ามันได้อีกสองหัวมันก็จะเป็นอมตะท่าน
ไอ้เจ้านี่เหิมเกริมนัก ข้าเห็นมันทีข้าจะปล่อยมันไว้ไปไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้เองมาเอามีดเองแล้วข้าจะออกเดินทางล่ามันต่อ เข้าใจไหม
เข้าใจครับท่าน
ขอบใจมากสำหรับข่าว ข้าก็กำลังตามตัวมันอยู่เลย
แล้วท่านก็ตามตัวมานานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วข้าตามตัวมันนานแล้ว
ตามตั้งแต่พ่อมันแล้วใช่ไหมท่าน
ใช่ เคยซัดกันหลายรอบจนข้าเนี่ยได้แผลติดตัวมาหลายแผล
โอ้
ตอนนี้นิ้วข้ายังสนอยู่เลย
มีรอยแผลเป็นด้วยนะทุกคน
ใช่มีรอยแผลเป็นที่เองเห็นเนี่ยแหละโดนมันฟันเข้า
โอ้ นิ้วเกือบขาดเลยนะ
เจ็บเอาการพักรักษาตัวไปหลายวันเหมือนกันนะ ข้าน่ะมีนามว่ามูเซอร์เองก็จำไว้ให้ดี ข้าก็มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมาย หรือว่าถ้าเองอยากจะเป็นลูกศิษย์ของข้าก็มาได้นะไอ้หนุ่ม นะ พรุ่งนี้ก็มาเอามีดอย่าลืมที่นี่แล้วข้าจะออกเดินทางต่อแล้ว
ครับผม งั้นก็ผมก็
คงเป็นบุญวาสนาของเองแหละที่ได้เจอกับข้า เองก็มีบุญนำ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเองอยู่ด้วยนะ ทำอะไรก็ระมัดระวังนะไอ้หนุ่มนะ
ครับผม งั้นผมก็ขอฝากเป็นศิษย์ท่านด้วยนะครับ
ได้เลยหนุ่ม
ครับผม
ข้าจะดูแลมีดให้เองเล่มนี้ แล้วเองอย่าลืมมารับมันคืนล่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นมีด ดูแล้วมันช่วยชีวิตเองมาหลายครั้งนั่นนะใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละ ข้าก็พอจะรู้อยู่
แล้วท่านจะ ยังไงต่อครับท่าน
ข้าก็จะไปบำเพ็ญบุญของข้าต่อละไอ้หนุ่ม
ครับท่าน เดี๋ยวผมก็
ที่นี่เนี่ยมันก็สงบดีนะ
ใช่ครับ
แต่ข้าอยากไปที่ที่เป็นป่าดิบชื้นมากกว่า เพราะว่าที่นั่นเนี่ย มีอะไรให้ข้าลองหลายอย่าง ไปไอ้หนุ่มรีบเดินทางกลับ จะได้ ปลอดภัยเพราะว่าที่นี่ก็มีอันตรายมากมาย เองก็อย่ามาที่นี่บ่อยนักล่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับมาหาท่านอาจารย์นะครับ
ไป ได้เลยหนุ่ม
ครับ
ข้าก็มีลูกศิษย์เยอะแยะ เด็กตัวเล็กก็ยังมาขอเป็นลูกศิษย์ข้าเลย ตอนนี้มันบำเพ็ญตัวอยู่ในป่าโซนนู่นนะ
ครับท่านอาจารย์เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โชคดีหนุ่ม
ครับผม
ทุกคน ตอนนี้ท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ท่านก็ได้กลับไปแล้วนะครับทุกคน ก็ท่านน่าจะเข้าป่าลึกนะครับ ท่านบอกเอาไว้นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับก่อนนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าให้ผมกลับไปก่อนนะครับทุกคน แล้วค่อยมาหาท่านพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอันตรายกว่าที่ผมคิดนะครับทุกคน แต่ว่าผมก็ <coughs> ได้ของดีมาใหม่นะครับทุกคน ก็ท่านมูเซอร์ได้ให้กับลูกประคำมานะทุกคน แกบอกว่าเป็นลูกประคำที่ทำจากไม้มะค่านะครับ แล้วมีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์แรงนะทุกคน นี่นะครับ แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาพระเครื่องมาใส่ด้วยนะทุกคน ก็ผมรู้สึกดีมากเลยนะครับ ที่มาเจอกับท่านอาจารย์คนนี้นะ ถือว่าเป็นโชคชะตากันนะทุกคนที่ผมได้มาเจอกับท่านนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ท่านบอกว่า เดี๋ยวท่านจะเอามีดผมไปปลุกเสกให้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ผมอะกลับมาเอาพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาปลุกเสกมีดให้ผมเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาออกไปล่าไอ้โผไอ้ผานะทุกคน โหผมก็เพิ่งจะเจอเขาครั้งแรกนะครับทุกคน แต่ว่าเขาบอกมาว่า เขาไล่ตามมันมาตั้งแต่ยันพ่อมันแล้วนะทุกคน ก็เคยเป็นศัตรูกันตั้งแต่พ่อของไอ้ผาแล้วนะ ก็คือไอ้ผลนะครับ เคยเป็นศัตรูกันนะ เดี๋ยวพวกแกก็เคยประชันกันด้วยนะครับทุกคน ก็คือผมเห็นแกก็ให้ดูบาดแผลนะครับ นิ้วเกือบขาดนะครับทุกคน อันนี้ผมไม่ได้หยอกนะครับ นิ้วของท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ เกือบขาดนะทุกคน สมัยที่แกสู้กับไอ้โผนนะ ก็แกให้ดูนะ ยังมีรอยแผลเป็นอยู่เลยนะครับทุกคน ผมนี้แบบก็น่าจะไม่ธรรมดานะครับ ประวัติของท่านมูเซอร์นะ แต่ว่าไอ้กอลัมนี่ผมไม่รู้จักนะทุกคน มันคือตัวอะไรไม่รู้นะ ท่านบอกว่าท่านก็ได้สังหารมันมาแล้วนะครับ ไอ้กอลัมนะทุกคน ผมก็ยังไม่เคยเจอสักทีเลยนะครับ ไอ้กอลัมเนี่ย แต่ว่า ท่านอาจารย์มูเซอร์บอกว่าได้ตัดหัวไปแล้วนะ ผมก็คงไม่มีทางจะได้เจอมันแล้วนะทุกคน ก็ดีแล้วนะที่ผม ไม่ได้เจอมันแล้วนะ เพราะว่าถ้า มันยังอยู่นี่ ผมว่าผมก็คงจะไม่รอดจากไอ้กอลัมเหมือนกันนะทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะกลับมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ แล้วก็ผมก็จะ นำพวกขนมน้ำมาให้ท่านด้วยนะทุกคน ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากท่านอาจารย์คนใหม่ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็ได้ฝาก เขาเป็นศิษย์ท่านแล้วนะครับ ทุกคน ก็ท่านก็รับผมเป็นศิษย์แล้วนะครับ ท่านบอกว่าลูกศิษย์ท่านก็เยอะเลยนะครับ ทุกคนมีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะครับ ทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่า พวกที่เป็นลูกน้องเอ้ยพวกที่เป็นลูกศิษย์ของเขานะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะทุกคนก็อยู่ในป่านะครับ ตอนนี้นะ ครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็รอดูนะครับว่าพรุ่งนี้ ผมกับอาจารย์ผมนะครับ จะเจอไอ้ผาหรือเปล่านะครับ ทุกคนโอเคครับทุกคน เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ